ไพ่ชุดเล็ก Minor Arcana จำนวน ห้าสิบหก ใบ โดยจะกล่าวถึงไพ่บุคคลจำนวน สิบหก ใบ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ไพ่เพศชาย หรือไพ่ผู้ชาย คือ King เปรียบได้กับผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ผู้มีประสบการณ์ Knight เปรียบได้กับวัยรุ่นตอนปลาย วัยทำงาน วัยใกล้เคียงกัน เพจ เปรียบได้กับวัยรุ่นตอนต้น วัยเยาว์ วัยหนุ่ม สอง ไพ่เพศหญิงหรือไพ่ผู้หญิง คือ Queen เปรียบได้กับผู้หญิง หญิงสาว เพศหญิง Wands ไพ่บุคคลถือไม้เท้า หรือไพ่บุคคลถือคทา จำนวนสี่ใบ เป็นเพศชาย หรือผู้ชาย จำนวนสามใบ เป็นเพศหญิง หรือผู้หญิง จำนวนหนึ่งใบ หมายถึง หรือแสดงถึง ความรีบเร่ง ความรวดเร็ว ความขยัน ความอดทน การต่อสู้ดิ้นรน การแสวงหา Page of Wands เด็กถือไม้เท้า มีลักษณะ คือ มีความฉลาด อายุน้อย ความคิดเป็นผู้ใหญ่ ดูอ่อนกว่าเยาว์ กระตือรือร้น เข้ากับคนอื่นได้ง่าย มองโลกในแง่ดี อยู่ห่างไกลบ้านเกิด เกิดที่หนึ่งไปโตอีกที่หนึ่ง ทำงานต่างถิ่นต่างแดน ไปเรียนต่อต่างประเทศ มีผิวสองสี ถึงคล้ำ แขนขาเรียว